อืม
อ่ะทีนี้ไปดูความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยกันหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ก็เรียกว่ามารวมตัวกันครบแล้ว
ครับ ใช่ยี่สิบหก
นะฮะ
คนนะ
ยี่สิบหกคนครบ
เออ
ก็เหลือแค่ว่าสามคนที่อาจจะต้องถูกตัดออกไปเนี่ยเป็นใคร
ครับ
นะฮะเมื่อวานนี้นะครับ เอ่อก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะครับของทีมชาติไทยนะทางมาดามแป้งนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทยก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะก็บอกว่า
อืม
โอ้ครั้งนี้ทีมชาติไทยของเราก็ได้ตัวนักเตะที่พร้อมจริงๆซึ่งเอาจริงก็คือคือพร้อมมากๆเลยเพราะชุดถ้าเกิดว่าไม่เจ็บเนี่ยจะต้องมีนิโคลัสมิเกลสันอีกคนนึงถูกไหม
ค่ะ
ใช่นะฮะ
คือมันจะปึกมากหรือว่ารุ่งรัฐภูมิจันทึกแบบเนี้ยคือแบบ
อืม
ก็ก็น่าเสียดายว่าโอเคอาจจะมีปัญหาบาดเจ็บไปแต่ว่าจากการเลือกตัวเนี่ยชัดเจนเลยว่าโอ้ถ้าดูแบบขุมกำลังชุดใหญ่ของเราจริงๆมันก็มันก็น่าเชียร์นะเพราะว่ามัน
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างน้อยคนที่ไปเล่นในต่างประเทศมันกลับมาหมด
อืม
นะครับก็น่าจะช่วยได้แล้วก็คนที่ยังเล่นอยู่ในไทยเนี่ยหลายคนก็มีประสบการณ์ในระดับเจลีกมานะ
ครับ
ใช
ครับหรือว่าพี่มุ้ยธีรศิลป์เนี่ยไปยุโรปมาเลยใช่ไหมครับก็เพราะนั้นขุมกำลังของทีมชาติไทยชุดเนี้ยก็ได้นักเตะพร้อมมากพร้อมมากแล้วก็ขอขอขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยนักเตะให้ทีมชาติไทยมาใช้งานนะฮะซึ่งมันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติ
่ โอ้โฮ ใช่ค่ะอืม ค่อนข้างหลากหลายนะ ค่ะ อืม
ครับ
อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ปล่อยไม่ได้แล้วครั้งนี้
เออมาดามไม่
มันเป็นหน้าที่
เออ
ต้องไม่ต้องขอบคุณเลยไม่ปล่อยไม่ได้นะฮะต้องปล่อย
เออ ครับ
ค่ะ
แล้วก็แป้งคิดว่านะมาดามแป้งก็แทนตัวเองว่าแป้งคิดว่าเกมที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกเนี้ยก็คือพรุ่งนี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆเลยจากที่การอาจารย์ได้พูดคุยกับน้องๆในทีมก็แน่นอนเพราะเจอทีมชาติจีนนะครับก็เป็นเกมที่สำคัญมากอ่าแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่โควต้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในโซนอ่าอ่ามีโควต้าให้โซนเอเชียถึงแปดทีมครึ่งนะ
อืม
ค่ะ อืม
ก็แปดทีมครึ่งถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะกว่าสมัยก่อน
อืม
เยอะเยอะนะครับถือว่าเยอะเลยแปดทีม่ครึ่งเนี่ยแต่ก็ถ้าเทียบกับคู่ต่อสู้ในทวีปเอเชียเนี่ยมัน
ใช อา
มันก็ยังยาก
ก็
เขา
อยู่ดี
มัน
ไม่ได้อยู่นิ่งๆอะ
อะนะ
เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกันน่ะเออใช
มัน โอ้โห มันยากมันยากบอกเลย่ว่า
เออ
ก็ยากมาก
อืม
ของของเรานี่น่าจะอยู่ top ยี่สิบได้ไหม
เอาง่ายๆนะครับ
ในใน top ถือว่า top ยี่สิบแต่ top สิบเนี่ยไม่ติดเรานี่ไม่
เอาเอา
อืม
ได้
ง่ายๆนะแปดทีมครึ่งเนี่ยนะฮะเอเชียนคัพเราต้องเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้อะซึ่งที่ผ่านมาเรายัง
เออ
ใช่
ไปไม่ถึงเลย
ยังไปไม่ถึง
ใช่
เออนะฮะมันก็ยังยากอยู่ดีสำหรับทีมชาติไทยเรานะในมุมมองผมนะ
แปดทีมยาก
ค่ะ
เออ
ยากก็แต่อย่างน้อยแปดทีมครึ่งมันก็ดีกว่าสี่ทีมครึ่ง
ดีกว่าสี่ทีมครึ่ง
ใช่
เดิม
มันก็
เออนะฮะ
สี่ทีมครึ่งนี่มัน
ขยายโอกาสให้เพิ่มอีก
เพิ่มอีกสี่ทีมอ่ะ
อืม
แต่เนี่ยเราหลับตาเราเห็นภาพเลยญี่ปุ่นเกาหลีใต้นี่เขาจองไปละอิหร่านจองไปละ
อืม
ออสเตรเลียอีกทีมนึง
ใช่
ออสเตรเลียอีกทีมนึงจองไปแล้ว
แล้วก็
เผลอแป๊บเดียวนี่สี่แล้วนะ
คุณอย่าลืมนะ ยังยังมีกาตาร์อีกนะ
กาตาร์ซาอุดิอาระเบียอุซเบกิสถานเขายังไม่เคย
เออ
เออ
ไปเขาอยากไป
ใช่นะครับ
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็อีกหลายๆทีมในตะวันออกกลางเนี่ยผลงานของเขาก็ถือว่าใช้ได้
เยอะเลย อย่าลืมเกาหลีเหนือด้วย
อืม
อืม
<laughs> เยอะเยอะอยู่
คือเนี่ยนั่งนั่งไล่มาเนี่ยมันมันครบโควต้าแปดทีมแล้วเนี่ย
ครบแล้วอะ
ครบแล้วนี่ไล่แบบเร็วๆเนี่ยครบแล้ว
เออ
ครบ
นะ
ใช่
แล้วอะอืม
แต่ก็นั่นแหละอย่างน้อยก็ แปดทีมครึ่งดีกว่า
ขอให้ ใช่
อืม
ดีกว่าสี่ทีมครึ่งนะครับ
ใช่ คือมันยังมีโอกาสอ่ะอืม
ใช่ใช่อ่ะแล้วก็ตอนนี้ทุกหลายๆทีมก็พัฒนารุดหน้าไปเยอะมากนะครับส่วนเราเองก็เราก็เล่นเป็นทีมแน่นอนแล้วก็เกมในบ้านเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานไม่ได้เล่นมานานละก็เป็นสนามที่มีมนต์ขลังนะฮะ
อ่า อืม อืม
เราพร้อมที่จะสู้แลกเลือดโอ้โหนี่
อืม
ใช
มาดามนี่เรียก่ว่าปลุกใจเต็มที่นะ
ค่ะ
สามคะแนนเอาให้ได้แล้วก็เกมไปเยือนสิงคโปร์วันอังคาร
ครับ
นะครับก็ต้องเอาอีกสามแต้มนะครับเจอสิงคโปร์เนี่ย
ใช่นะคะให้มันเป็นหกแต้ม
โจทย์เป็นอย่างอื่นไม่ได้
ชนะอย่างเดียว
ต้องต้องเป็นสองนัดหกคะแนนเต็มกับสิงคโปร์
อืม
อืม
เชื่อว่าทั้งสามทีมเกาหลีใต้จีนไทยเนี่ยต้องมองสิงคโปร์แบบนี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหมก็เอ่อแล้วก็ตัดกัปตันทีมก็เป็นไปตามข่าวนะครับเกมแรกที่เจอกับจีนเนี่ยจะเป็นธีราทร
อืม ค่ะ
มีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเองคิดว่าเหมาะสมมากแล้วก็ชนาธิปสงกระสินจะเป็นกัปตันทีมในเกมไปเยือนสิงคโปร์นะเออตรงนี้ก็ถือว่า
อ่า อืม
ไม่เหมือนใครนะ
ใช
ครับ
เออสอ่งนัด
อืมก็
กัปตันทีมคนละคนกันนะครับแล้ว
ขอกำลังใจด้วยนะอืม
อ่ามาดามว่าไงบ้าง
บอกว่าอยากจะขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทย บอกว่าท่านไหนที่มาดูที่สนามได้เนี่ยอยากให้เข้ามาดูกันหน่อยนะคะคิดว่าคือเป็นอะไรที่ทุกคนแล้วก็ทุกชาติในเอเชียมันก็ปกติอยู่แล้วที่อยากจะผ่านเข้ารอบในรอบที่สามไปให้ได้
อืม อืม อ่า
เราก็เหมือนกัน แต่ว่าเราอยู่ในกลุ่มที่มันมีทีมที่แข็งแกร่งกว่าเรามากอะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนสิงคโปร์ก็ยังประมาทไม่ได้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอ้ ใช่ อ่า อืม
ก็หวังเลยค่ะว่าจะเข้าไปถึงรอบที่สามอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
ขอพลังให้ผู้เล่นทั้ง สิบสอง คนให้ร่วมเชียร์
อือฮึ
อืม
ทีมชาติทัพช้างศึกไทยให้ดังก้องไปเลยมาดามแป้ง
อืมอืม
อืม
บอกแบบนี้อืมพูดถึงเรื่องเงินอัดฉีดด้วยนะ
นะ ก็ ก็ไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะแต่ว่า
อืม
แต่ว่ามีมีแน่ๆ
ก็ มีมี
มี
นะ
แน่
แน่ๆเป็นกำลังใจให้
คือ
ใช่ใช่
นักเตะ
คือมาดามเนี่ยนะฮะคือเขาเขามีทุกครั้งอยู่แล้วถ้าหากว่านักเตะไทยทำผลงานได้ดีนะฮะได้
ค่ะ
อืม
อืม
สังเกตได้ว่าตอนคิงคัพก็มีเหมือนกัน
มีมี
แม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์คิงคัพก็ตามนะฮะมี
เออ
ค่ะ
บทสัมภาษณ์ของคุณแป้งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
แป้งคิดว่าทุกคนก็พร้อมแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะว่าคราวนี้เราได้ตัวนักเตะมาพร้อมนะคะก็ต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวให้เรามาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะแป้งคิดว่าแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกเนี่ยเป็นแมตช์ที่มีความสำคัญมีความสำคัญกับทีมชาติไทยอย่างมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่โควต้าบอลโลกเนี่ยเปิดให้เอเชียถึง แปดจุดห้า ทีม แปดจุดห้า ทีมถามว่าเยอะไหมก็เยอะขึ้นจากสมัยก่อนแต่ว่าก็น้อยมากถ้าเทียบกับ ประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียแล้วทุกคนก็มีพัฒนาการนะคะสำหรับเราเมื่อกี้เราได้พูดกันแล้วนะคะว่า เกมที่วันที่สิบหกที่เราจะเล่นกับจีนเป็นโฮมเกมของเรานะคะที่จะเล่นที่สนามราชมังคลาถือว่าไม่ได้เล่นมาสนามนี้นานและเป็นสนามใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เราพร้อมที่จะสู้แลกเลือดต้องการที่จะเก็บสามแต้มให้ได้รวมทั้งการที่จะไปเยือนสิงคโปร์ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็แน่นอนนะคะเราต้องการเก็บรอบแรกนี้ให้ได้หกแต้มเมื่อกี้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็กัปตันทีมที่จะเจอกับทีมชาติจีนในวันที่สิบหกกัปตันทีมจะเป็นอุ้มธีราทรบุญมาทัน มีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเขาเองนะคะคิดว่าเหมาะสมมาก ส่วนเจชนาธิปก็จะเป็นกัปตันทีมในการที่จะไปเล่นเกมเยือนสิงคโปร์อยากจะขอกำลังใจนะคะจากแฟนบอลนะคะว่า ท่านไหนเข้ามาดูที่สนามได้ก็เชิญเข้ามาดูเลยนะคะแป้งแป้งคิดว่าเป็นอะไรที่เราทุกคน แล้วก็ทุกชาติในเอเชียอยากที่จะเข้าไปสู่รอบที่สามให้ได้นะคะเราก็เช่นกันนะคะก็แน่นอนนะคะอยู่ในรูทที่มีทีมแข็งแกร่งกว่าเราไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนนะคะแล้วก็สิงคโปร์เองก็ประมาทไม่ได้นะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะก็เป็นทีละรอบรอบนี้ก่อนแล้วก็รอบมีนาแล้วก็รอบมิถุนาก็หวังว่าเราจะเข้าไปสู่รอบสามถึงรอบสามแล้วอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะก็ขอพลังผู้เล่นคนที่สิบสองนะคะมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยช้างศึกของเรานี้นะคะให้เสียงก้องกังวานไปทั่วประเทศและก็ทั่วทวีปเอเชียนะคะขอขอบคุณค่ะ
ใบหน้าของมาดามแป้งเนี่ยก็มั่นใจนะ
ค่ะ
มั่นใจว่าเราน่าจะทำผลงานได้ดีในสองแมตช์นี้อืม
มั่นใจ อืมแล้วก็ดูจริงแบบจริงจังมากเลยนะ
ครับอืม
ก็แน่นอนคือเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยโดยเฉพาะในรายการสำคัญแบบนี้เนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้มันอาจจะเกิดดราม่าเกิดปัญหาอะไรต่างๆ ขึ้นมา
ค่ะ
มันมันเกิดขึ้นไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย เชื่อว่า โอ้โห ทุกทุกทุกดวงใจมันก็ไปที่สนามแน่นอนนะฮะ
อื ม
ฮะ
ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ด้วย
ครับ
นะครับทางไทยรัฐทีวีใช่ไหม
ค่ะอืม
ไทยรัฐทีวีนะครับทุ่ม
อ่า นะครับ
ทุ่ม
ครึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้
ครึ่ง
เออ
พรุ่งนี้นะ
นะพรุ่งนี้
ใช่
อ่ะ
นะ
ก็ลุ้นกันนี่เกมสำคัญมากๆ ทีนี้ทัศนะความคิดเห็นนะครับของหลายๆคนในแวดวงฟุตบอลเนี่ยอย่างโค้ชโตยนะศิริศักดิ์ยอดญาติไทยนะครับก็บอกว่าการเจอทีมชาติจีนเนี่ยนะก็ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมที่ดีก็ก็มีโอกาสแหละคือฟุตบอลนั้นนี้มัน
ครับ
อืม
ก็ออกได้สามหน้าจีนก็อาจจะชนะได้เหมือนกันเราก็ชนะได้
อืม
หรืออาจจะเสมอกันก็ได้จีนถ้าเขาพร้อมก็น่ากลัวนะเพราะว่านักเตะเอ่อถ้าเกิดว่าเขาแบบ
อืม
full team มาแบบเต็มๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครขาดเลยก็ก็ถือว่าน่ากลัวมีมีนักเตะ
ครับ อืม
อืม
ที่มีคุณภาพอยู่ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดยังเล่นแบบไม่ได้เปลี่ยนสไตล์นะเป็นสไตล์เดิมจากที่
ที่โค้ชโตเคยเจอ
โค้ชโตยเคยเจอนะครับตอนเอเชียนคัพตอนสี่เศร้าเนี่ยเขาอาจจะเสร็จเราได้แต่
อืม อืม
อืม
เพียงแต่ว่าตอนนี้จีนเขาสไตล์อาจจะเปลี่ยนไปละ
คือโค้ชโต่ยเนี่ยเคยเจอจีนสองรอบนะฮะ
อืม
อืม
เอเชียนคัพก็เคยเจอตอนนั้นนะเป็นมา
ค่ะ
อืม
เชโลลิปปี้คุม
อืม
เออนะฮะพอมาเจอสี่เศร้าผมดูเหมือนว่าก็จะเป็นโค้ชอีกคนหนึ่ง
สี่เศร้าที่ว่าอุรุกวัยใช่ไหมอืม
ใช่นั่นแหละนะ
อืม
นั่นเราชนะ
ฮะแล้วก็ แล้วก็ปัจจุบันเป็นโค้ชชาวเซอร์เบีย
เซอร์เบีย
บอลมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
เป็นอีกสไตล์เลยเป็นอีกสไตล์เลยก็จีนเลือกที่จะเปลี่ยนไปใช้สไตล์แบบใช้โค้ชเซอร์เบียนะซึ่งโค้ชเซอร์เบียคนนี้ก็มีประสบการณ์สูง
อืม อืม
ค่ะ
เอ่อตอนเอเชียนคัพที่ลิปปี้เนี่ยโค้ชโตยทำก็เกือบชัดชัดนำก่อนใช่ไหมที่ลิปปี้มาแก้เกมอ่ะ
นำ ใช่ ลิปปี้
อืม
อ่า
โชว์โชว์กึ๋นในการแก้เกมสมกับโค้ชระดับโลกอ่ะเออนะ
โอ้เห็น อืมเขาพลิกกลับมาแซงชนะในครึ่งหลัง
ใช่
อืม
นะก็นี่แหละโค้ชโตยบอกถ้าเกิดยังเล่นสไตล์เดิมอ่ะเราสู้ได้แต่สไตล์ใหม่ไม่รู้เหมือนกันนะอ่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนี่ก็ตำนานทีมชาติไทยราชมังก็ของแกเลย
ครับ
ค่ะ
อืมยิงเกาหลีใต้นะฮะ
ลูกยิงปีเก้าแปดนะครับ
เออ
เออ
ก็ เราได้เล่นในบ้านนะนักเตะหลายๆคนก็ถือว่าเอ่อที่เรียกตัวกลับมาก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วนี่เป็น
อืม
ครับ
ทีมที่จะว่าไปก็คือชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับศักยภาพของนักเตะเราเนี่ยสู้กับจีนได้สนุกแน่นอน
อืม อืม
นักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนก็เคยเล่นด้วยกันมานะรูปเกมเนี่ยโค้ชวังก็มองว่าเราน่าจะต้องเล่นแบบเซตเกมนะไม่ไม่ไม่โยนยาวเข้าใส่แน่นอนก็เซต
อืม
ต่อบอลโดยเฉพาะการเซตเกมรุกซึ่งผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีแน่เพราะนักเตะของไทยตอนนี้สไตล์มันมันเป็นสไตล์แบบว่าบอลบนพื้นเล่น
อืม
ค่ะ
แล้วเกมรุกคือเข้าความเข้าใจเกมมันสูง
ดีกว่า
แล้วโดยเฉพาะนักเตะที่กลับมาจากเจลีกอย่างเงี้ย
อ่า
สุประโชคเอกนิษฐ์พวกเนี้ย
นะคะสุภโชคเอกนิษฐ์ อืม
เขาเขาเล่นฟุตบอลเกมรุกที่นั่นอ่ะถูกไหม
อืม
ใช่เล่นบอลกับพื้นเป็นหลักนะ
น่าจะได้อะไรมาเยอะ
ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องเทคนิคการเล่นบนพื้น
อืม
เพราะว่าถ้าโยนเข้าไปเนี่ย
ใช่
คนจีนสูงมากเลยนะ
สูงกว่าคือบอลโยน
สูงกว่า
เออ
เราคงไม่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 ได้เห็นนะไม่ได้เห็นแล้วสุพนัทเนี่ยกลับมาในกล้ามเนื้ออะไรดูแบบเฮ้ยโห
อืม
คือปะทะกับพวกยุโรปมาแล้วอ่ะ
แน่นขึ้นนะ
เออ
เออนะพอมากลับมาร่วมทีมชาติก็คือโอ้โหมันเห็นชัดเจนนะ
เออ
ดูหนาเลยอ่ะ
เออดูหนาแล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็กำยำเยอะเลยนะ
ใช่ใช่นะครับทางสุพนัทเดี๋ยวก่อนนะโค้ชวังบอกว่ามั่นใจว่าจะมีแต้มนะ
อืม ค่ะ
อืม
แต่แต้มเนี่ยไม่รู้หนึ่งหรือสามแต้มนะ
ครับ
แต่อย่าศูนย์เด็ดขาดนะไม่ดีนะครับ
อืม
ขอสามแต้มสุพนัทเหมือนตานะก็กลับมาจาก โอ เอช Leuven นะครับทีมในลีกเบลเยียมนะก็ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าผมเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี่เองก็หมายถึงว่าวันอังคารนะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราพยายาม recovery ร่างกายนะครับฟื้นฟูสภาพร่างกายเพราะว่าเดินทางมามันอาจจะเหนื่อยเหนื่อย
อืม ล้าได้เนาะ
ก็รู้สึกเหนื่อยล้าใช่ร่างกายตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้รับโอกาสเล่นกับต้นสังกัดอะ
ครับ
ที่ โอ เอช Leuven ก็ได้เล่นอยู่เรื่อยๆตอนนี้สภาพร่างกายก็เรียกความฟิตกลับมาให้เต็มร้อยละนะครับช่วงแรกๆที่ไปอยู่ที่เบลเยียมเนี่ยก็จะมีอุปสรรคนิดนึงเรื่องของปัญหาบาดเจ็บนะแต่ว่า
อืม
ปรับตัวได้
ก็โอเคขึ้นแล้ว
พออ่าพอปรับตัวได้พออาการบาดเจ็บหายก็โอเคขึ้นละโค้ชลูเวนก็เข้ามาใหม่เหมือนกันต่างคนต่างใหม่ก็พยายามสื่อสารกับนักเตะทุกๆคนแล้วก็พยายามให้ให้นักเตะได้เข้าใจแท็กติกของเขานะส่วนเรื่องทีมชาติไทยก็แน่นอนว่าตั้งเป้าไว้สองนัดแรกเนี่ยหกคะแนน
อืม ค่ะ
อืม
แน่นอนนะครับ
อืม
กับ
แล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้เล่นให้กับทีมชาติไทยนะแล้วก็ได้เล่นร่วมกับพี่
อ่าเช็คสุภโชค
ก็คือสุภโชคสารชาติเป็นพี่ชายเขานะฮะ
ครับ
อืม
ส่วนทางฝั่งจีน
อูเหลย
อูเลยต้องอ่านอูเลยใช่ไหมเอออูเลย
อืม ใช่ อูเหลยค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเราก็เรียกกันติดปากก็อาจจะเป็นอูเลย
เออเซี่ยงไฮ้พอร์ต อ่
เออ
คนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเขาเลย
า
ครับ
อืม
เก่งมานานแล้วนะอูเลยเนี่ย
เคยไปเล่นในลาลิก้ามาแล้วอ่ะ
เอสปันยอนใช่
เออนะ
นักเตะจีนที่เล่นในลีกลาลิก้านี่ไม่ธรรมดา
ใช่
ไม่ได้ไปเป็นตัวสำรองเนี่ยนะคือไปเล่นเลยอะนะครับ
เป็นตัวหลักด้วย นะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยอูเลยเนี่ยสามสิบเอ็ดละเขาจะใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดไม่ไม่น่าเปลี่ยนหรอกใน
ค่ะ อืม
เกมพวกนี้ก็น่าจะใส่หมายเลขเจ็ดตอนนี้กลับมาเล่นในลีกจีนแล้ว
ค่ะ
กลับมาอยู่เซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ ก็มีชื่อติดทีมของอเล็กซานดรา ยานโควิชด้วยนะครับ
อืม
เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ตัวเขาจะเป็นกัปตันทีมชาติโอ้เหรอนี่พี่นึกว่าเขาเป็นกัปตันทีมชาติมาแล้วนะ
คือก็ก็จะประเดิมแมตช์นี้แมตช์แรก
อื
อืม
<laughs> นะฮะ
ม
เขาบอกต้องขอขอบคุณโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่เชื่อมั่นในตัวในตัวของเขานะครับเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นจุดสูงสุดของการรับใช้ทีมชาติละแล้วก็ต้องการที่จะช่วยรุ่นน้องให้มากที่สุดเลยเป้าหมายแน่นอนครับฟุตบอลโลกนี่ไงเบอร์เจ็ด
อืม
อืม
อูเลยนะก็เออ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้ดีว่าเป้าหมายของเรามันต้องเป็นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
อืม
เพราะทีมอย่างจีนเนี่ย กุ๊กกิ๊กจีนนี่ก็ประชากรเยอะแล้วเวลาทำอะไรตั้งใจจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นประเทศที่แบบว่า
แล้วกิ
เงินอัดฉีดสูง
สูงด้วย
นะ แล้วก็ความกดดันความคาดหวังของสังคมอะ
เออ
หนักมากเพราะฉะนั้นอ่ะไม่มีไม่มีทางที่แบบคนที่ไม่ตั้งใจจะอยู่ในทีมนี้ได้เออ
หนักหนัก เออใช่ใช่
แต่แต่แปลกนะจีนเนี่ยคือเก่งทุกกีฬาแต่กับ
ไม่มีทาง
ใช่
ฟุตบอลทีไรเนี่ยคือยังยังไปไม่สุด
ใช่
ยังไปไม่สุดเนาะ
เนี่ย
ใช่นะอย่างฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก็ผ่านเข้าไปแค่ครั้งเดียว
อืม
ครั้งเดียว
นะฮะเมื่อปี สองพันสอง นะฮะ
ใช่
ส่วนฟุตบอลเนี่ยก็ก็ก็คู่ขี้สูสีกับไทยมาตลอดคือเขาอาจจะเหนือกว่าเรานิดนึง
อืม
ช่วงแรกๆนะแต่หลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มแพ้กับเรา
อืม
ใช่เริ่มเริ่มไม่ชนะเราอ่ะใช่ก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่
เยอะขึ้น เออ
มันเหมือนเป็นกำแพงอะไรบางอย่างนะแต่โอเคเขาได้ไปรอบสุดท้ายแล้วจริงๆก็ก็สุดท้ายเขาได้ไปแหละเพียงแต่ว่าทีมอย่างจีนน่ะความตั้งใจอย่างจีนแล้วก็
อืม
คือเราดูภาพรวมองค์รวมของเขาอะจริงๆแล้วทุกอย่างองค์ประกอบมันส่งมาก
เวลา มันควรจะต้อง
อืม
เออ
ไปมากกว่านี้อ่ามันต้องทะลุไประดับแข่งกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้แบบ
ใช่
อย่างคือ
ในความเป็นเบอร์หนึ่งของทวีป
เออ
ใช่
อ่ะ
หนูก็มองว่าน่าจะแรงเดียวกันกับพวกญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรอย่างนั้นเลยอะ
ใช่แต่ไม่ใช่อันเนี้ยมันมันก็แปลกอยู่เหมือนกันว่ามันไม่ได้
อืม
ไอ้
แต่ว่ายน้ำกีฬากีฬาอะไรเขา
อืม
โอ้
โอ้โหเขาเป็นสถิติโลกแล้ว
ใช
เออเขาเขากวาดหมดเขาเอาได้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ย
ฮะบางบางอีเว่นต์เนี่ยนะ ใช่ อืม
ฟุตบอลพอพูดถึงฟุตบอลมันเออมัน
ทีมเวิร์กไง ทีมเวิร์กไง
มัน
มันเหมือนมันมีอะไรอยู่
มันออกแนวเกรด B ของของเอเชียนะใช้คำว่าเกรด B ดีกว่า
ใช่ใช่ประมาณนี้ใช่ใช่
นะฮะเกรด A ก็เป็นพวกเกาหลีใต้พวกญี่ปุ่นพวก
อืม
ใช่ใช่ยังยังไม่ถึงระดับนั้นซาอุอิหร่านยังยังนะ
ซาอุอิหร่านไป ใช่ยังไม่ถึงระดับนั้น อืม
ค่ะ
ก็ จะมุ่งมั่นเต็มที่แน่นอนนะครับขณะที่อเล็กซานดรายานโควิชนะซึ่งเป็นเทรนเนอร์ชาวเซิร์ฟเขาเพิ่งเข้ามาคุมทีมเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้น่าคิดเหมือนกันนะคือจีนเลือกเปลี่ยน
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี้ย
ใช่
อืม
นะครับก็ทีนี้มันทันไหมหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เพราะแต่ว่าเขาอุ่นเครื่องอย่างหนักเลยอ่ะแปด
อุ่นเครื่องอย่าง
ใช่
นัดอ่ะ
แล้วก็อืม
อุ่นเครื่องหนักมาก
ใช่
ใช่
อืม
ประกอบกับทีมมีทีมที่เขาอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยทีมจากอาเซียนนะสองทีมนะ
มาเลเซียเวียดนาม
อืม
แสดงว่าเขาเขาก็จริงจังกับแมตช์ที่จะเจอกับเราเหมือนกัน
ที่จะเจอกับเรา
ใช่
อืมนะฮะแล้วก็ดูจากรูปแบบการเล่นนะคือจะเน้นออกข้างและโยน นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องวัดใจมาโน่เหมือนกันว่าคู่เซนเตอร์แบ็ก
อืม
จะใช้ใครมาเล่นนะฮะจะใช้กฤษดากาแมนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ดูแล้วน่าจะเป็นอืม
นะกฤ
อืม
จะ
ษดากาแมนลูกกับพื้นอะไรมันไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ว่าพอโดนบอมเข้าไปบ่อยๆเนี่ยนะมันจะมันจะมีอาการหรือเปล่า
ค่ะ ว่าการรับมันจะยังไง
ใช่ เห็นรายชื่อที่คาดน่าจะเป็นมีเอเลียสเนี่ยแน่ๆหนึ่งคนกฤษดาอาจ
ใช่ อืม
เออ
จะขาดขึ้นไปเป็น
เป็นมิดฟิลด์ตัว
กองกลาง
เป็นมิดเหรอ
รับก็ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อืม
อืม
เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็ เขาเลือกเก็บตัวที่เซินเจิ้น
เซินเจิ้นใช่
เซินเจิ้นนี่คืออยู่ทางตอนใต้ใช่ไหม
ตอนใต้หน่อยๆ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วสภาพอากาศก็ใกล้เคียงกับไทยเกือบๆจะที่สุดละในจีนอืม
อืม ใช่ใช่นะก็ระยะเดินทางก็ไม่ไกลคือเขาละเอียดอ่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เออเขามีที่เก็บตัวเยอะแยะเขาเลือกเก็บตัวใน
เขาเลือกเซินเจิ้นอืม
ในที่ที่สภาพอากาศมันใกล้เคียงกับทีมอ่ากับไทยมากที่สุด
อืม
ใช
ใช่
ใช่ไหมถ้าไปเก็บ
่ อ่า
อืม
ตัวที่ปักกิ่งอะไรมันอาจจะหนาวใช่ไหม
อืม
อืม
เออ
ค่ะ
นี่เขาละเอียดจีนเขาก็ละเอียด ทีนี้สถิติการเจอกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับยี่สิบหกครั้ง
ค่ะ
จีนชนะสิบแปดเราชนะหก
อืม
นะเสมอกันสองแล้วก็จีนยิงได้ห้าสิบสี่เราเสียยี่สิบสี่แต่ถ้า
อืม
อืม
เล่นในบ้านของเราเนี่ยนะ โอ้โหเล่นในบ้านของเรานี่เราก็แพ้ตั้งเยอะนะเนี่ย
ใช่นะครับแต่คือหลังๆมาเนี่ยเราเราเริ่มดีขึ้น
อืม
เออเราเริ่มดีขึ้นใช่
ไงในการเจอเขาแต่ว่าก่อนหน้านี้นะฮะของเขาเหนือกว่าเรา
เราเราก็อาจจะแบบใช
แต่ว่าห่กนัดเนี่ยนะฮะหนึ่งในหกนัดที่เราชนะเขาได้ชนะคาบ้านนะประเสริฐช้างมูลโอ้สะใจมากเอเชียนเกม
ใช่ โอ้โหตอนนั้นเก้าสิบ
ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเออนะ
ปีเก้าสิบอ่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็
ตอนนั้นตอนอ่าตอนนั้นบอลเอเชียนเกมแหละ
วันชาติจีนด้วย
อืม
แล้วเอเชียนเกมแล้วตอนนั้นยังไม่ได้จำกัดอายุด้วยชุดใหญ่
ใช่
ใช่ชุดใหญ่
อืม
แล้วจีนเขาก็เป็นเจ้าภาพไง
อืมเขาก็กล่าวว่า
เขาก็
เออมันจะเป็นแมตช์นัดฉลองวันชาติเลยอ่ะ
เขาต้องซ้อม ฉลองวันชาติด้วยแล้วก็
เออ
เขาเล็งเขาเล็งเหรียญทองเลยนะเอเชียนเกมในครั้งนั้นเนี่ย
เขาต้องเอาเหรียญทอง ตอนนั้นเป็นรอบแปดทีมใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาบุกเราทั้งเกมเลยโอ้โหพี่ยงชัยยงขำเปี่ยมนี่กระโดดเซฟเป็นกบเลยกระโดดเซฟปั๊บปั๊บปั๊บมีเสามีคานช่วยยิงยังไงก็ไม่เข้า
อืม อืม
เออ
เราโป้งเดียวเข้าชนะเข้ารอบไปเลย
โอ
ครับ
อื้
ย
ม
อันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่น่าประทับใจอีกหนึ่งนัดที่น่าประทับใจก็คือบอลอุ่นเครื่องนะฮะที่เราไปชนะเขาห้าหนึ่งอะนะฮะโอเซ่อันโตนิโอคามาโช
ห้าหนึ่ง อยู่ไม่ได้
อดีต
อืม
นะอืม
กุนซือของทีมชาติสเปนนะเป็นกุนซือให้กับทีมชาติจีนณเวลานั้นแล้วณเวลานั้นเนี่ย ของไทยเราเป็น ยู ยี่สิบสาม พี่ซิโก้เพิ่งสร้างมาใหม่ๆด้วย
อ
พิซิโก้เกียรติศักดิ์ใช่
ืม
เออนะฮะ
อ่า แล้วบุกไปชนะได้ ห้าหนึ่ง ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวฮือฮามากห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งโอ้โห
ครับ
แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่เมื่อวานเราคุยกันเกมที่ได้ประโยชน์มากคือครั้งล่าสุดที่เจอกันเลย
สีเศร้า
สี่ปีที่แล้วนี่เราไม่ได้เจอจีนมาสี่ปีแล้วเพราะมันมีช่วงโควิดมีอะไรด้วยฮะ
แปลก มัน มันแปลกนะพี่กุยคือเจอจีนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาแมตช์ที่เราชนะแบบประทับใจอะมันเกิดขึ้นในวันที่เราไปเยือนเขาทั้งหมดเลย
ไปเยือนเออใช่
อืม
เออ
เนี่ยก็ที่ปักกิ่งที่ชนะ
มันน่าแปลกนะ
ห้าหนึ่ง ก็ไปเยือนเขา
อืม
เกมไชน่าครับเขาก็หวังว่าจะชนะเราเพื่อจะไปเจออุรุกวัยในนัดชิง
ค่ะ
แพ้นะครับ
เฉยเลย
เรากลายเป็นเราได้ได้ประโยชน์แทนว่านอกจากชนะเขาเนี่ยเรายังได้ไปเตะกับอุรุกวัยซึ่งอุรุกวัยเขาระดับแชมป์โลกสองสมัยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
กลายเป็นเราได้ประโยชน์นะ
ก็เหมือนเปิดบ้านตัวเองใช้ connection ตัวเองให้เรากับอุรุกวัยมาเจอกัน
ไอเราใช่จริงจริงจริงเพราะเรา
ใช่ เออ
เออ
เรา ไม่ไม่น่าจะนัดอุรุกวัยมาเตะได้อะ
ใช
ใช่
ใช่ไหมเออ่ตอนนั้นก็เป็นประโยชน์มากนะครับ
อืม ก็ถือว่าได้หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะ ไทยจีนเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละเหนือสิ่งอื่นใดพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งไป
ใช่ ไปไหมพรุ่งนี้ไปไหมเฮ้ย
จริง
จริงเหรอ
จะไป อืม
เหรอ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา